มันกรอบมากนะคะ ศรีสำโรงแล้วน้ำมันเยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพามาดูวิธีการเตรียมอ้อยแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการคั้นน้ำอ้อยนะคะ อันนี้ก็คือการล้างอ้อยนะคะ ซึ่งเราล้างเสร็จแล้ว ก็จะล้างใส่เข่งแบบนี้นะคะ ผึ่งลมไว้เพื่อให้อ้อยแห้งค่ะ การล้างใส่เข่งก็คือเข่งจะมีรูระบายนะคะ ก็จะทำให้อ้อยสะเด็ดน้ำค่ะ เราก็จะได้ลำอ้อยที่สะอาดแบบนี้นะคะ ถ้าอ้อยมีการล้างก็จะไม่เป็นฝุ่นและไม่เป็นตะกอนค่ะ
นี่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นวิธีการกรองของเรานะคะ เราจะใช้ผ้าดิบนะคะ ผ้าดิบหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าขาวบางนะคะ หรือว่าผ้าใยแก้วนั่นแหละค่ะ ไปซื้อนะคะ ไปซื้อตามร้านขายผ้าเมตรนะคะ มีขาย
เขาเรียกว่าชีฟองว่างั้นนะ
เขาเรียกว่าผ้าชีฟองเหรอ
ใช่เขาบอกว่าผ้าชีฟอง
เขาไม่ได้เรียกผ้าใยแก้วเหรอ
ไม่เขาเรียกผ้าชีฟอง
เราใช้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ
ชีฟองก็ได้แบบใยแก้ว
นี่ค่ะ ชีฟองใยแก้วอะไรก็ไม่รู้เลยค่ะ ไปถามร้านผ้านะคะ ผ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราพับแล้วสี่นะคะ ใช่ไหมสี่ใช่ไหม
ใช่สี่
อันนี้สี่พับแล้วนะคะ เราค่อนข้างที่จะซื้อมาจำกัดนิดนึงเนาะสี่แปดนะคะ อันนี้อีกผืนนึง นี่ นี่อีกผืนนึงนะคะ นี่เราจะกรองแบบนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้ก็คั้นใส่กระติกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราคั้นเราคั้นทีละเยอะเนาะ กระติกนี้ประมาณกี่ลิตรนะสามสิบลิตร
ประมาณสิบ
ค่ะ กระติกนี้ประมาณสามสิบลิตรนะคะ เราจะคั้นใส่กระติกแบบนี้ แล้วก็เนี่ยจะเอาฟางมัดขอบกระติกไว้นะคะ เพื่อจะไม่ให้ผ้ามันย่นลงไปนะคะ เวลาเราคั้นน้ำอ้อยเนาะ แล้วพวกใยอ้อยกากอ้อยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำอ้อยก็จะไม่เป็นตะกอนค่ะทุกคน ที่สำคัญพันอ้อยด้วยเนาะ พันอ้อยแล้วก็การล้างอ้อยด้วยค่ะ ที่จะทำให้น้ำอ้อยเป็นตะกอนไม่เป็นตะกอนนะคะ อยากรู้ว่าเป็นตะกอนหรือไม่เป็นตะกอนก็คั้นค้างคืนไว้นะคะ ทุกคน หรือว่าไปซื้อมา แล้วก็เอาน้ำอ้อยที่ซื้อมานั่นแหละค่ะ คั้นอ่าใส่ตู้เย็นไว้ค้างคืนนะคะ แล้วจะรู้ว่าเป็นตะกอนหรือไม่เป็นตะกอนนะคะ นี่ก็เตรียมอ้อยนั่นแหละค่ะ นี่ไงระหว่างที่เราเตรียมนะคะ อ้อยก็จะแห้งพอดี ระหว่างที่เราเตรียมอ้อยก็จะแห้งพอดีค่ะ เตรียมภาชนะเตรียมอุปกรณ์ อันนี้นะคะ ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างสายยางแล้วก็ตะแกรงรองนะคะ ตะแกรงรองทุกคนก็เวลาคั้นนะคะ ให้มัน ให้มัน ใช้แปรงนะคะ ใช้แปรงนะคะ ขัด ตรงตะแกรงนะคะ เพื่อ ที่ เวลาน้ำอ้อยไหลจะได้ไหลง่ายๆเนาะ แล้วก็เวลาเศษอ้อยมันค้าง มันก็จะค้างอยู่บนตะแกรงเนี่ยค่ะ เวลา ใช้ไปนานๆนะคะ มันก็จะมีอะไรที่ไปอุดตัน เศษที่ไปอุดตันก็คือให้ให้มันขัดนะคะ ให้มันขัดให้มันล้างค่ะ ส่วนเครื่องก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ทุกครั้งนะคะ แล้วมันจะช่วยให้น้ำอ้อยเราไม่เสียง่ายนะคะ ลูกค้าก็จะติดใจใน รสชาติในเรื่องของความสะอาดของน้ำอ้อยเรานะคะ แล้วเวลาการคั้นก็ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือ ใส่ผ้าปิดจมูกค่ะ เดี๋ยวรอดูต่อไปค่ะ นี้นะคะ มันจะมีที่เปิดนะคะ นี่เมื่อวานนี้เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่วันนี้ก่อนจะคั้น เราก็แค่เอาน้ำนะคะ ผ่านลงไป นะคะ เพื่อเพื่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ล้างฝุ่น เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเราล้างทำความสะอาดไว้แล้วเนาะ ล้างฝุ่นเฉยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ปิดจุกพุละจุกพุละ นี่ ปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็คั้นได้เลย อันนี้ค่ะ นี่ก็ถึงกระบวนการคั้นแล้วนะคะ เศษอ้อยเราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ มันหอมนะคะ คุณผู้ชม มันหอม คั้นได้ทั้งวันเพราะกลิ่นอ้อยมันหอมมาก หน้าตาคนคั้นของเรานะคะ น้ำอ้อยเราก็จะไหลออกมาตรงนี้นะคะ เครื่องนี้ก็ใช้มาสองปีนี้นะคะ ตอนนี้ได้ข่าวว่าราคาน่าจะอัพขึ้นนะคะ ไปหาดูกันเอาเองเด้อ นี่น้ำอ้อยก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ไหลลงตามสายยางแบบนี้นะคะ ภายในเข่งก็จะเป็นแบบนี้ อ่าในสีสำโรง มันกรอบมากนะคะ สีสำโรงแล้วน้ำมันเยอะ ลำใหญ่ลำใหญ่ขนาดไหนยังไม่ต้องผ่าเลยค่ะ ถ้าใครอยากผ่าก็ผ่าได้เด้อแต่เราไม่ผ่าเด้อ สีสำโรงหนึ่งอะ ดู กรอบมากนะคะ กรอบไม่กรอบดูจากตรงนี้ สีสำโรงหนึ่งเด้อนี่ กรอบ